สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สาม มกรานะคะ ร้านต้นไม้เปิดขายปกตินะคะ เมื่อวานหยุด หนึ่ง วันนะคะ ลูกค้าขอโทษนะคะ ที่ลูกค้าเข้ามาซื้อของแล้วร้านปิด พอดีไม่ได้บอก แจ้งในเพจไปอะค่ะลูกค้า วันนี้ร้านเปิดปกตินะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจไม้ดอกไม้ประดับพืชผักสวนครัวไม้มงคลนะคะ กระถาง กระถางดินเผากระถางปลูกต้นไม้นะคะ ที่ร้านมีนะคะ เปิดขายกันปกติเลย กำลังกวาดเก็บหน้าร้านนะคะ ร้านเปิดขายปกติเลยค่ะ ร้านเปิดขายปกติเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามเพจของร้านต้นไม้ที่ของทางร้านเรานะคะ เมื่อวานหยุดหนึ่งวันไม่ได้แจ้งทางเพจ